ทุ่งเหม็นหน้าไอ้เหี้ยทศ
ด่านนิดเดียว มีรูนมีรูน
อันนี้อีกแล้วโอ้
ตัวอะไรวะลีดเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้นะ ไอผีมา อย่าบังทศดิ
ไม่เอ้ยโอ้โหโทษโทษจะบังโทษ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ลิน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 แตกแตกแตก
โอ้ดีกูไม่ได้ใส่ตาดำด้วย
น้องลินน้องลิน
กูใส่กัดไม้มา
แต่เข้าใจป่ะโน เขาขอเหตุผลสักข้อกูบอกเขาไปแล้วอะ
เหี้ยแหวนแดงไอ้สัส
พวกเพื่อนผมไม่ชอบคุณมากนะโน
บ้านฟ้าไปแล้ว
ร้อยเรียบร้อย
ผมทำร้ายเพื่อนผมไม่ลงอะ
บ้านฟ้าไปแล้ว
ทำไมบ้านฟ้าไปแล้วหรอเฮีย
โอ้โหบ้านฟ้าไปแล้ว
ยังไม่ได้สักเครื่องเลยโอ้โห
แหวนแดง
อ่านรูนอยู่
แม่เทพก็ไปแล้ว
แล้วเจอรู้แล้ว
ทุกแผ่นผมบอกให้ว่าทุกแผ่น
โอ้โห แย่ละต้องรีบปั่นไฟแล้ว
ทุกแผ่น โอ้โหมันเฟดเอาเฟดเอาเลยว่ะ
ปุ้มไม่หายด้วยนะ
โอ้มันเฟดเอาเฟดเอาเลย
โอเคครับ
ไม่หายก็ช่างแม่งดูวะ มีสไตล์ดอป่ะ
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าแหวนแดงชัวร์ คือโรซิ่งจัดอะ
จริงเดี๋ยวยึดแม่มาหากูแล้ว
รูนยังไม่แตกนะ
มีใครไปช่วยไหม
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ไม่มีไม่มีมี คนบ้านฟ้ามาช่วยดิพี่เฟิร์น
คือ ได้เห็นแล้วเห็นแล้วทดปั้นอยู่ใช่ปะ
บ้านฟ้าไปช่วยกูดิ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ดู
ใช้ไปสองแผ่นนะ
ไกลเนี่ยเห็นไหม
แม่เทพกับบ้านฟ้า
อ๋องเหรอ เข้ามาดิครับหูหู
ไม่ฮิวให้ด้วยไปหาโทษก็ได้วะ
เอากลับไปแล้วโอ
ไปหาโทษเร็วมาช่วย้โทษ
นี่น้องรินแหวนแดง
ปั่นไฟหน่อย
ได้โนวะเนี่ย
ตามตูดมาอยู่
มันกลับ
เอา
โอ้โ
มาเมื่อกี้อ่ะ
อย่ามาดิอย่างนั้นนะ
ห อย่าซ้ำดิ
กูอะไรวะไอ้เหี้ย
เล่นตัวก็เก่งซ้ำทำไมเนี่ย
ทิ้งกู
เฮ้ยมันเป็นแท็กติก
เหมือนไอ้เฟิร์นเลยเล่นเหมือนไอ้เฟิร์นเลย
โอ้ ย
<laughs>
โอ
โอ้
ร้อยจะไม่เสร็จด้วยทด
เสียแล้ว
เสร็จปะเนี่ยเครื่องมันมีแทงหลังนี่
ใส่กล่องดีกว่า
มีเข้าไปหาโทษเข้าไปหาโทษ
ไม่เสร็จอ่ะโอ้
โอ้เอ้ย
ก็มาให้มา
ว่ะ คือพี่เปิ้ลอ่ะไม่ฮิวให้ผมเว้ยถ้าฮิวให้ผมได้ผมไม่เจ็บ เล่นได้เนี่ย
คือมันกลับมามึงเมาปะเนี่ยมึงคิวก็ไม่ทัน
ผมมันรอแทงหลังหมดด้วยอ่ะ
ก็ยังมันดิดีแล้วนะคนอื่นได้ปั่น
โอ้
ก็โดนแทงหลังอยู่ดีเสียเวลาปะล่ะ
ไม่เครื่องเนี้ยมันยังไม่เสร็จ
ไม่โดน
เดี๋ยวก็โดนเฟสต่อไปก็โดนเนี่ยมึงปั่นคนละเครื่องเนี่ยได้ไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวกูจะเสร็จแล้วอีกเครื่องนึงเนี่ย
ก็ไม่เสร็จ
ไม่ เครื่องโทษไม่เสร็จอ่ะ
มามาเองจัดการเอง
คนเขาไม่ตั้งใจเล่น
โอ
การเองต้นเนี้ย
เครื่องติดมาช่วยนะครับเครื่องติดมาช่วยนะครับ
โอ้ทั้งคนทั้งไม้
โอ้พี่เอกไม่เอาแลกเลือดมาโอ้
เอ้า
ทำไมกูต้องแลกเลือดวะ
แลกไปทำไมวะเลือด
กลับแล้ว
กลับกลับกลับ
เอาผมลงมาหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเล่นอยู่โอ้โหไม้มันก็หมุนใช้ไปแล้ว
ไปเทรดเอง
ฉีกขึ้นบนให้ฉีกขึ้นบนให้มันรอแต่เพิ่งช่วยนะ
กูช่วยแล้ว
โอ้มันกลับไปซ้ำแล้วทางเงี้ย
มึงเล่นไปเลย
มีแทงกันนะเดี๋ยวมันก็รอแทงหมดอีกอ่ะ
มึงเล่นไปเลยมีแทง
ไม่เดี๋ยวผมเข้าตู้ผมเข้าตู้
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
มึงรีบเข้าทำไมอ่ะ
ไม่ก็มันได้ใช้แล้วไง ก็ใช้เลยไม่ได้ใช้แล้ว
นอนเฉยๆดีกว่าไหม
รู้ไหนอะ
เออนั่นแหละใช้ไปเลย
มึงลงมามึงก็แตกอยู่ดีนะ
ไม่ ใช
เดี๋ยวเฟิร์นวิ่งบล็อกเฟิร์นวิ่งบล็อกมันไปเลยเฟิร์น
่ เฮ้ย
แทงว่าวเออช่างแม่งเรื่องของมึงก็ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย มันขึ้นไวมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ได้อะ ถอนเสาแล้วให้เราอะ
โอ้
ไปเสานู้น
โห
โนมึงไปพิมพ์บอกเขาดิเหี้ยเขาไปถึงแม่กูแล้วเนี่ย
โอ้ย
รู้ไหนอะ
เขาทำเครื่องเดิมได้
กูฉีกให้
ไม่จริงนะ
เฉียบฉีกครับมันไล่ผม
ไม่จริงนะ
มีซ้ำใช่
ว่าหากูอะ
จริงไม่มันหลอก มันหลอกมันหลอก
ไม่เออมันหลอกมันหลอกมันหลอก
ไปเลยฉีกไปปั่นเครื่องอื่นเลยเดี๋ยวกูรอซ้ำเองเครื่องเนี้ย เดี๋ยวกูปวดเองเครื่องเนี้ยกูปวดเองกูปวดให้มึงรีบปั่นเลยสองคนอ่ะ
บอกพี่เอกตอนนะ
กูเปื่อนเองกูเปื่อนเอง
เออกูปวดให้
เรียบร้อย
รีบปั่นเลยมึงรีบปั่นเลยเออมึงรีบปั่นเดะไอ้เหี้ยไปปั่นได้สองเครื่องนั้นน่ะ
สั่นอยู่แล้วหมูอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันรู้ได้มันไม่มีสไตล์ดอเนี่ย
มีไหมเหรอ
ไม่มีเหรอกู
มี
มีกัดไม้อ่ะ
ใช่มีผมได้ยินเสียงตัวเองตอนผมก็มีกัดไม้
ดูหน่อยไปหายทศไปหายทศไปหายทศไอ้เฟิร์น
มันไม้
เฟิร์นมาช่วยกูได้เฟิร์น ต้องมาแล้วนะ
ไม้ไม่ตรงเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เพราะใช่ทศล้มนี่เหนื่อย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเครื่องมึงอ่ะเฟิร์น
ล้มอยู่แล้วอ่ะ 50
เออกลับไปปั่น
เครื่องนี้
โอ
เดี๋ยวกลับไป
ไม่เสร็จเหรอ
้
ปั่นเครื่องเดิม ไม่เสร็จเครื่องนี้มันรูนมันกินหมดแล้วมั้ง
กดหัวล่าออกไปไกลแล้ว ไม่โดนไม่โดน
น่าเดี๋ยวน่าจะกลับมึงลากไปเลยทศมึงลากไปยาวๆเลย
โอ้
เป็นอย่างแม่นยำ ก็พอได้อยู่
ไม่เสร็จอะมันไม่มีมันไม่เจอรูนะพี่
ไอโนแม่งโยนเกมเกิน
เดินยังพอได้อยู่
แทงหลังไม่โดน
น่าจะมาหาผมอะ
เว้ย เครื่องนี้เกลี้ยงละ
อืมพี่
มาหาผมพี่
เจอรู
ตูนหาไม่เจอเฮีย
คือรถซิ่งจัดเลยอะ
ช่วยได้ปะน่ะ
กำลังวิ่งไปช่วย
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ทำมันหลอกเฟด
พี่หนูก็ไปยอมง่ายเกิน
แต่โซนนู้นนะทดว่าไม่น่ามีหรอก น่าจะมีอยู่แถวๆเนี้ย คือก่อนที่เด็ก
ทำให้ผมได้ฮิวเลย
เล่นอยู่อะปั่นอะ
ก่อน
เจ็บแล้ว
ต้องหา ต้องหารูนก่อนนะ
ฉีกไปแล้วหมู
มึงไปปั่นสามเครื่องไอเฟิลทศ
ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวแยกกันปั่นคนละเครื่องคนละเครื่องมึงไปเอาเครื่องไอเฟิลให้เสร็จก่อน มึงไปเนียนใกล้ๆเฟิลไว้มึงไปเนียนใกล้เฟิลไว้มึง
ก็อยู่แถวนี้อะ
งั้นพังนะเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
เนียนใกล้เฟิลไว้ หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว
มาส่งเครื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เริ่มใหม่เดี๋ยวเซตใหม่มึงไปเนียนในใกล้เฟิลไว้เอาไปทางไหน
มันเฟดไปไหนไม่รู้อะ
หาทศ มาดิ หลงหลงหลง ลากออกไปทดลาก
กลับมาทดปั่นเลยทดปั่นทดปั่นเร็ว
ทศปั่นไปเลยทศ
ปั่นบอลได้
มันมีเครื่องเล้าหมูกับตรงนั้นอ่ะได้อยู่
ใช่ใช่เครื่องมันใกล้กันเครื่องมันใกล้กันอยู่ตรงเนี้ย
มันก็
ปั่นได้อยู่นะอยู่ไกลอยู่นะ เหลือได้โซนนี้โซนเดียว
กลับไปหายทศ
ปั่นไปเลยปั่นฟรีไปเลย ไม่อยู่กับผมอยู่กับผม
เออมึงปั่นไปทศมึงปั่นไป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 
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
โอ้เพิ่ง 20%เลย
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ พี่ต้องเทรดลงมามันน่าจะยืนนิ่งนะมันชอบหลอกหลอกเฟด
อ่า โอ้
โอ้โหกูตายยากมาแล้วไม่ทันมึงปั่นให้เสร็จทศมึงปั่นให้เสร็จมึงปั่นให้เสร็จเสร็จป่ะเครื่องนั้นอ่ะ
ไม่เสร็จหรอกพี่
ปั่นไปเลยปั่นไปเรื่อยๆเลย
มันก็มานี่อยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวให้เฟิร์นช่วยกู
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เสร็จไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
เฟิร์นไปฮิวก่อน
อีกแล้ว
เนี่ยเครื่องเนี้ยเนี่ยเครื่องไกลน่ะเครื่องนี้ปั่นยังพี่
ฉีกไปเลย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  มึงฉีกไปก่อนเลยทศมึงฉีกไปก่อนไอ้เฟิร์นวิ่งฉีกออกมามาฮิวกูสองคนนี้ก่อน
ต้องตั้งแบบต้องหารูนะพี่
เออมึงไปวิ่งหาเลยมึงยังไม่ต้องปั่นมึงวิ่งหารูนก็ได้ไปยังไม่ต้องปั่น
ยากหรอกอย่างเงี้ย
รถแดงดูยังอ่ะ
กำลังดูเนี่ย ไม่มี
ไอ้เฟิร์นมีฮิวป่ะ
มันด่าน ด่านนี้มันชอบเกิด
เฮ้ยนี่ไงเจอรูนแล้ว
ไม่มีพี่
กลางทุ่งอะ
นี่ไงรูน
มันก็
อ๋อเนี่ย
เออโหโคตรเนียน
เดี๋ยวกูฮิวก่อนแล้วกัน
ทดผลให้
ต้องเจ็บนะไม่ต้องปวดแล้วไม่ต้องปวดแล้วเจอรูนแล้ว
มึงวิ่งฉีกไปเลยไม่ต้องไปเจ็บฟรีอ่ะ
ได้ได้ สวยแล้วสวยแล้ว
ไอโนไม่ตั้งใจเล่นเกินดูทศยังจุกได้เลยไม่ไหวเลยไอโนอะ
เอ้ยผมยังไม่ได้ฮิวเลย
ที่ต้อง regroup กันก่อนนะ
ก็มาดิกรูกรู
ให้มัน
มึงไม่ต้องเจ็บฟรีแค่นั้นพอกูสองคนฮิวกันเรียบร้อยแล้ว
เหมือนมันเปิด
อะไรยังไม่เรียบร้อยพี่คิวผม99ทำไมเนี่ย
จะมาเอาเครื่องนี้
พี่เฟิร์น
มัน
เครื่องทดอะ
ไม่ฮิวเองวะเหลือนิดนึง
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันหมดแล้ว
เหลืออีกนิด
รู้ว่า
มันอยู่ไหน
นึง
รู้ไม่เห็นไม่เห็น
ปั่นเครื่องแมทเทพได้ปั่นเครื่องไกลอยู่ให้อยู่อะ
เออทดปั่นเครื่องแมทเทพอยู่30 เปอร์
ก็เสียงหัวใจมา
มันไปไหนวะ
อีหาย
วิ่งคู่เลยวิ่งคู่เลยเฟิร์น
10
ผม
อีหาย
เปอร์แล้ว
มาตายผมยังแขวนได้พี่จะตายแล้วเอ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่เมทึบมันอยู่ตรงเมทึบ
ใช่เอกจะตายแล้วนะ
เอาว่ากด 300กันรัวๆมา
ปั่นอยู่ปะเนี่ยทศ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่เป็น
ทศมาทศ มาทศ
ในแมทเทพเหรอ
ใช่
โอ๊ย
ฉีกไปข้างบนหน่อยฉีกไปแบบฝั่งนู้นอ่ะ
ได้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  อีกแต่แบบ ต้องล้มอ่ะ
ไม่น่าไปถึงว่ะ
ฉีกไปดิ
ไม่เอา ห่วงเครื่อง
ไม่กำลังไป
อุ้ยไอ้เชี่ย
ไหนกัน ที่ไหนกัน
รู้ได้ไงวะ
เอ้า
กลับมาเครื่องอะ
มันห่วงแล้วล่ะ
ห่วงเครื่องเราต้อง
regroup ได้นะ
กรุ๊ปก่อน กรุ๊ปก่อนพี่
ปล่อยปล่อยเลยผมว่า
ก็ไป regroup ฮิวกันเลยสองคนน่ะวิ่งขึ้นบนไปฮิวกัน
ห่วงเครื่องทด ไหนอ่ะ
มารถแดงมารถแดงตรงที่อันนี้
เลย
บอล
แตกหน่อยดิรถแดงตรงที่รูนแตกอะอยู่ปะ
ทศวิ่งไปไหนอ๋อโอเค
อยู่ไหนวะทศอยู่ไหนวะ
ตรงไหน
กูกำลังวิ่งไปหามึงรถแดงไงโทษเฟิร์น
ไปสวยสวย
นะ
มาที่
สวยสวยตรงนี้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 
โทเทม ลุมอยู่นี่ลุมอยู่นี่ลุมอยู่นี่
ผมอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ย ตามมันขึ้นอ่ะ
กูไม่ได้เอาตาดำมา
ดีแล้วพี่
แต่กัดไม้มาเกมนี้
ไปปั่นที่เดิมนะ
เดี๋ยวมึงอ้อมไปปั่นแมทเทพอ่ะเดี๋ยวกูกลับมาแมททึบ แมทเทพตรงไม้วัวมีเครื่องไม่ใช่เหรอ
มี
อ๋อตรงนั้นเหรอ
และที่เฟิร์นปั่นตอนวิ่งไว้ตอนแรกนี่แมทอะไร
เมเทเหมือนกันไง
อยู่กับพี่เอก
เจอกูเจอกูเจอกู
รถปั่นเลยเครื่องนั้นอ่ะ
ใช่
เจอกูเจอกูปั่นเลยปั่นเลยกูตายกูตายนะกูตายนะ
เอกเคไม่ขึ้นมาอย่างง่ายดาย
โอ้ทันปะวะ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยรีบปั่นรีบปั่น
ต้องฉีกก่อนถ้ามันของเครื่องมันยังโอกาสอยู่
เครื่องมี
กูกระตุกอะไรอีกแล้ววะเฮีย
50
ทันเถิดทันเถิด
หา
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
พี่จุ๊กอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นน่ะไม้มีพี่
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
ผมไปบล็อกได้นะ
ไปบล็อกได้ไปบล็อกได้
ปั่นดีกว่ามั้งมัน อ๋อ
ปั่นก่อนให้90ก่อนให้90ก่อนโอเคพอละ บ้านฟ้าใช่ไหม
ได้ อยู่ข้างหลังกูเฟิร์น หลงหลงหลงกูมีกัดไม้กูมีกัดไม้
ตรงนั้นตรงนั้น โอเคโอเคเสร็จนะเครื่องเสร็จ
ละ
เปิดตูเลยเปิดตูเครื่องเสร็จไว้
เดี๋ยวมันอยู่แถวเนี้ย
ทดเปิดตัวเครื่องเสร็จหน่อยเดี๋ยวจุกตรงนี้รอมันเฟด
ได้พี่เฟิร์นเจ็บ
เสร็จปะเสร็จปะเปิดอยู่ปะ
ยัง
ยังอย่าเพิ่ง
เพิ่งเปิด
กูมาเปิดประตูเนี่ยตรงที
เปิดเลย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 เปิดเครื่องเสร็จไปเลย
แต่มีไม้นั่นอยู่นะมีไม้อยู่นะตรงเนี้ย
่รวมรถแดงอ่ะ
เย็ดแค่ไม่ทัน
ล้มไม้ล้มไม้
มีไม้
ไม้อยู่ไม้ไม้ทด
แต่ว่า จะไม่อุ้มมาดิ
ไอ้ทศมึงอย่าเจ็บนะมึงต้องฉีกไปก่อนนะให้เฟิร์นมันมี
เปิดประตูเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตู
โดน
ต้องเปิด
ลุกอ่ะ
ดึงหลัง
ประตูอ่ะ
เอาแล้วมึงจะไปฝืนกูบอกว่าอย่าเจ็บ
ตูไม่อยู่เลย
ไอ้สัตว์ วิ่งมาหากูเลยยาวๆเลย
น่าจะตามปะ ไม่ทัน
ตาม
ผมลุกได้พี่เปิดไปเลยพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
ลุกมีลุกใจเย็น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 พี่ใจเย็น
เฟิร์นลุกเลยเฟิร์นลุกเลยวิ่ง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 ฉีกมาประตูเนี้ย99แล้ว
ทดลุกด้วยนะ อยู่ดีนะผมอะ
ทดลุกทดต้องลุก พี่เอก
เออกูกำลังวิ่งไปหามึงเนี่ย
ได้อีกเฟสหนึ่งของผมอะ
ลุกมา ลุกมาเลย ฮิว
มาแน่อะ
น่าจะมีบาร์บีคิวมีอยู่แล้ว
ฮิวก่อนฮิวก่อนเอ้ยมันต้องแยกนะ มันไปนะมันมองเลยอะ แยกซ้ายขวาเลยแล้วก็มาช่วยผมคนหนึ่ง
ฉีก
แยกเลย กดทศอยู่กดทศ
มันไปหาใครอะ
กดทศ
จะเพิ่งล้มนะทศซื่อ ทศซื่อยังนอนได้ใช่ปะ
มีแต่ยากใช้แต่ยากได้ก่อนนะ
ไปล้มล่างสุดได้ปะไปล้มล่างสุดอะ
เสร็จ
แบบล้มไปไกลจากตรงเนี้ยแล้วก็ลุกเองเอาอะ
ทิ้ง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 
ไอ้เหี้ยเฟิร์นกูแตกไอ้สัส
ถึงแล้ว ผมมีแทงหลังพี่
เฟิร์นมึงไม่บล็อก
ประตูนะ
แย่แล้ว
ประตูนะ
เฟิร์นอย่ามึงกูไม่โยกกูไม่โยกเข้าบ้านฟ้า
โอ้
เอาไปเลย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 งั้นไปเลย
พี่มีลุกใช่ปะ
กูมีลุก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 
แต่ผมมีแทงนะผมไม่มีลุกแล้ว
ไอ้เหี้ยตีโดนได้ไงวะ
อีกกรุ๊ปก่อนไหม
เข้าตู้เลย
รีกรุ๊ปอะไรนอนสองคนเนี่ย
โดดออกมาดิโดดมาไม่เอาแล้วอุ้มแล้วออกไปเลยออกไปเลยกูตายกูตาย กูตายเพราะกูต้องมาช่วยเพื่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอโนรีบเกิน
โดนกัดไม้กูไปเรียบร้อย
รีบอะไรจุกไม่ได้
มาป้ามันมา
กูนั่งอยู่กับที่เฟดหายไปเฟดแบบเลยกูออกไปนู่น มันมีอยู่แล้วครับยังไงเฟิร์นไล่บล็อกผมยังไงเขารู้แล้วว่ามันมีอยู่แล้ว
นี่ร ถติ้ง
สกัดเยน
สกัดเยส เรียบร้อยโดนกู หนักอยู่หนักหน่วงอยู่กูเจ็บด้วยนาทีหนึ่งอะแต่โดนจัดไม้กูซะ
โอ้ยแดงอ่ะ